ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน <coughs> ตัว แผ่นชาร์จ Regulator ของ GPX Legend หนึ่งห้าศูนย์ กันนะครับ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ คือ เราจะเปลืองเงินกับเบ็ดนะครับ อันนี้ผมนะครับ วันที่สามเดือนแปด นี่อันนี้เดือนสิบเอ็ดนะครับ หมายความว่าผมซื้อตัวนี้ เจ็ดแปดร้อยมาได้สามเดือนเนี่ยมันเสียงี้มันไม่ใช่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัว charger นะครับ ไฟมันไม่นิ่งไม่เสถียรนะครับทำให้แบตเราเสื่อม นี่ผมก็ซื้อแบต ลูกใหม่มาแล้ว แต่ผมไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ผมรอสั่งตัวนี้มาแล้วก็จะเปลี่ยน charger แล้วก็เปลี่ยนแบต นะครับ จากที่ไล่ไล่ดูนะครับ charger ของตัว Legend หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับจะอยู่ ใต้ถังนี้นะครับ นี่ครับเท่าที่ดู และการติดตั้งเขาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือเอาสายเงยขึ้นบน นะครับทำให้เวลาเราน้ำน้ำฝนน้ำไหลลงมันก็จะเข้าไปตามสาย นะครับ ถึงอาจจะมีการอุดไว้แล้วก็จริงแต่มันก็มีโอกาสที่ ซีลยางมันเสื่อมมันก็น้ำเข้าได้ ทั้งที่ดีถ้าเรากลับให้มันลงล่างได้นะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องหากาวยางกาวซิลิโคนมาอุดก่อนติดตั้งอีกที นะครับ เดี๋ยววิธีการก็ เราจะต้องเริ่มจากถอดเบาะก่อนนะครับ แล้วก็ถอดถังน้ำมัน เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ถังน้ำมันอาจจะเอ่อยกขึ้นขันน็อตแล้วก็ยกขึ้นสักนิด นะครับ แล้วก็ติดตั้ง charger ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับต้องถอดเบาะถอดตัวนี้ออกโอเคครับ เบอร์แปด รูอะไรนะ ตัวถังก็สไลด์ล็อกกับ ลูกยาง มันจะมีลูกยาง อันนี้ สาย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ช่าง ปลั๊กจะอยู่นี้นะ ตัวเก่านะครับ อันนี้ถ้าสายพอเราก็จะ ให้สายมันคว่ำลงล่างนะครับ เนี่ย เราจะให้สาย ก่อนหน้าตัวเดิมจะหงายขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนเราติดตั้งตัวใหม่เราจะให้คว่ำลงนี้นะครับ เพื่อป้องกันสายน้ำมันลงไปตามสายอย่างนี้ครับ มันอาจจะทำให้วงจรช็อตเลยเสียง่าย อย่าตึงมือนะครับ เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวใหม่ที่ติดตั้งก็คือสายเราให้ลงล่าง นะครับ ตัวเก่าสายมัน หงายขึ้นบนนะครับ น้ำเข้านะ นี่ให้สายลงล่างนี้เดี๋ยว cable tie เก็บ ป้องกันอย่าให้มาโดนตัวเครื่อง นะครับ cable tie รัดอย่างนี้ก็ ไม่รัดก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ งั้นเราก็มาติดตั้งแบตลูกใหม่กันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราแก้ไม่ตรงจุดนะครับ เราจะเสียตังค์ซื้อแต่แบต มันไม่คุ้มกันนะครับ แบตแบตแพงกว่า ตัวชาร์จนั่นอีก อันนี้ก่อนหน้าผมก็ จะเอามา เอาแบตเครื่องสำรองไฟ มาเพื่อที่ว่า จะสตาร์ทไปทำงานก่อนนะครับ อันนี้ผมแค่ดัดแปลงเฉยๆ ก็แกะออก แบตก็เลือกแอมให้เท่าของเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะใช้อยู่ ที่ เดี๋ยวนะผมดูก่อน ตัวเก่าหก หกจุดสาม แอมป์นะครับ เราซื้อตัวเจ็ดแอมป์มาไว้ได้ ตรงนี้ก็แก้พวกอาการแบตบวม เหมือนกันนะครับแบตบวมก็เกิดจากชุด charger ชาร์จอ่าเขาเรียกว่า overcharge นะครับชาร์จไฟมาเกิน ไฟมาเกินผิดปกติ แล้วก็แบตก้อนใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้าตั้ง ที่แบตติดที่เดิมๆมาก็ ใช้ได้อยู่หลายปีนะครับ เกินสี่ปีเกินไม่ถึงประมาณสองปีสามปีด้วยซ้ำ แต่ตัวนี้เหลือสามเดือนก็เลย มันไม่น่าจะใช่แล้ว ว่าเป็นที่แบต นะครับ นี่นะครับใส่ขั้วแบต แล้วก็ใส่ตัวเมีย ไปข้างล่างก่อน อ๋อคู่อยู่ เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีนึงนะครับว่าแน่นไหมแน่น โอเค ยุคนี้ก็ต้องซ่อมบำรุงกันเองหน่อยนะครับ ก็ ก็ลัดสายเข้าไป เราก็ต้องมีการบันทึกด้วยนะครับรายการเปลี่ยนอะไร ว่าเราเปลี่ยนเมื่อไหร่ วันที่อะไรนะครับ เพื่อจะได้มีประวัติ ว่า มันเสียไวหรือ ยังไงจะได้แก้ ที่จุดถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราไม่จดบันทึกเลยเราก็จะไม่ทราบว่าอยู่ๆก็เสียเปลี่ยนอยู่ๆเสียเปลี่ยนนะมันก็ไม่จบ อ่ะ ครับก็จะลองสตาร์ทกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งประกอบอะไร โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ของผมมันจะมีปัญหา อีกตัวหนึ่งคือสวิตช์ จะไม่ค่อยดี วิธีการคือผมต้องเปิดไฟเลี้ยวสองข้างให้ปกติก่อนนะครับถึงจะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ